สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องของเรา Hello everyone, welcome back to the channel. วันนี้เราจะมารีวิวปืนพกกึ่งอัตโนมัติรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยอย่าง 2026 Glock 19 Pistol ที่ถูกพัฒนาให้เป็นรุ่นที่ตอบโจทย์ทั้งเจ้าหน้าที่ผู้บังคับใช้กฎหมาย นักกีฬายิงปืน และผู้ใช้งานทั่วไปที่มองหาความปลอดภัย ความน่าเชื่อถือและความทนทานเป็นหลักเริ่มจากดีไซน์ภายนอก Glock 19 ปี 2026 ยังคงเอกลักษณ์ที่เรียบง่ายแต่ดุดัน ตัวปืนถูกผลิตจากโพลิเมอร์คุณภาพสูงที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ทนต่อแรงกระแทกและสภาพอากาศได้ดี ด้ามจับได้รับการปรับปรุงใหม่ให้มีความโค้งเว้าเข้ากับสรีระมือมากขึ้น พร้อมกับพื้นผิวแบบใหม่ที่เพิ่มแรงเสียดทาน จึงจับกระชับและมั่นคงกว่าเดิมแม้ในสภาพแวดล้อมที่เปียกหรือมีเหงื่อ ปืนรุ่นนี้ยังคงรักษาความกระทัดรัดของ Glock 19 ที่เป็นจุดเด่นมาตลอดทำให้พกพาได้สะดวกไม่เกะกะและเหมาะกับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน ด้านสไลด์ของปืนมีการเคลือบสารป้องกันสนิมและรอยขีดข่วนที่พัฒนาขึ้นใหม่ ช่วยให้ดูคงสภาพใหม่และใช้งานได้ยาวนานกว่าเดิม ในแง่ของสมรรถนะ 2026 Glock 19 Pistol ยังคงความแม่นยำที่เป็นเอกลักษณ์ ด้วยกลไกการยิงที่พัฒนาขึ้นเพื่อให้ไกปืนมีความสม่ำเสมอและนุ่มนวลขึ้น ลดการกระชากไกที่อาจทำให้วิถีกระสุนเบี่ยง เบรกไกถูกปรับให้นิ่งและตอบสนองไว ทำให้การยิงต่อเนื่องสามารถควบคุมได้ดีกว่าเดิม ระบบรีคอยถูกออกแบบมาใหม่เพื่อให้แรงถีบลดลง ส่งผลให้ผู้ยิงสามารถเล็งเป้าและยิงซ้ำได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว ความเสถียรของระบบยังช่วยเพิ่มความมั่นใจในการใช้งานทั้งในสนามยิงและสถานการณ์จริง เมื่อพูดถึงการออกแบบภายใน Glock 19 ปี 2026 มีการปรับปรุงกลไกภายในให้มีความลื่นไหลและทนทานยิ่งขึ้น ชิ้นส่วนโลหะถูกชุบแข็งเพื่อป้องกันการสึกหรอและยืดอายุการใช้งาน ขณะเดียวกันการออกแบบโครงสร้างยังคงเน้นความเรียบง่าย ทำให้การถอดทำความสะอาดและประกอบกลับสามารถทำได้อย่างง่ายดาย ไม่ซับซ้อนผู้ใช้สามารถบำรุงรักษาได้เองโดยไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องมือพิเศษ ซึ่งเป็นจุดแข็งที่ Glock ภูมิใจนำเสนอเสมาอามานอกจากนี้ยังมีการรองรับอุปกรณ์เสริม เช่นไฟฉายเลเซอร์ หรืออุปกรณ์ช่วยเล็งที่สามารถติดตั้งได้อย่างง่ายดายเพื่อเพิ่มความสามารถในการใช้งาน จุดขายที่โดดเด่นของ Glock 19 ปี 2026 คือความสมดุลระหว่างขนาดน้ำหนักและพลังการยิงปืนรุ่นนี้ใช้กระสุน 9 มิลลิเมตร ซึ่งเป็นขนาดมาตรฐานที่หาซื้อได้ง่ายและมีประสิทธิภาพสูง สามารถบรรจุกระสุนได้ 15 นัดต่อแมกกาซีนถือว่าเพียงพอสำหรับทั้งการป้องกันตัวและการฝึกซ้อมยิง Glock 19 เป็นรุ่นที่ได้รับการยอมรับมายาวนานในด้านความน่าเชื่อถือ และในปี 2026 ก็ยังคงรักษาชื่อเสียงนั้นได้อย่างเหนียวแน่น อีกทั้งยังได้เพิ่มเทคโนโลยีใหม่เข้ามา เช่นระบบตรวจสอบสถานะกระสุนที่ชัดเจนกว่าเดิม และรางติดตั้งอุปกรณ์ที่ปรับมาตรฐานใหม่เพื่อรองรับอุปกรณ์หลากหลายประเภท ปืนรุ่นนี้ยังคงถูกยกให้เป็น ปืนสารพัดประโยชน์ ที่สามารถใช้ได้ในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นงานราชการการกีฬาหรือการป้องกันตนเองในบ้าน เรื่องราคานั้น Glock 19 รุ่นปี 2026 เปิดตัวมาในช่วงราคาประมาณ 650-750 ดอลลาร์ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมที่มาพร้อมชุด การตั้งราคานี้ถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับคุณภาพที่ได้รับ เพราะ Glock ไม่เพียงแต่เป็นชื่อที่การันตีความทนทาน แต่ยังมีการบริการหลังการขายและอะไหล่ที่หาง่ายทั่วโลก สำหรับผู้ที่มองหาปืนพกที่เชื่อถือได้ในระยะยาว รุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่แทบจะไร้คู่แข่งในตลาด โดยสรุปแล้ว 2026 Glock 19 Pistol ยังคงเป็นการสานต่อความสำเร็จของตระกูล Glock ที่ผสมผสานความเรียบง่ายความแข็งแรงความแม่นยำและความสะดวกในการใช้งานเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ดีไซน์ภายนอกที่ถูกปรับให้เข้ากับสรีระและการใช้งานจริง สมรรถนะที่ตอบสนองได้รวดเร็วและแม่นยำ กลไกภายในที่ทนทานและบำรุงรักษาง่าย จุดขายที่ไม่เปลี่ยนคือความสมดุลของขนาดและพลังการยิง รวมถึงราคาที่สมเหตุสมผลทำให้ปืนรุ่นนี้ยังคงเป็นหนึ่งในปืนที่ถูกเลือกใช้มากที่สุดในโลก ไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจนักกีฬายิงปืน หรือผู้ใช้งานทั่วไปที่ต้องการความมั่นใจในทุกสถานการณ์ และทั้งหมดนี้คือเหตุผลว่าทำไม Glock 19 ปี 2026 จึงยังคงครองตำแหน่งผู้นำในวงการปืนพกกึ่งอัตโนมัติอย่างแท้จริง